สวัสดีครับ ผมร้านพระเครื่องสำเภาทองนะครับ อิฐหนองขามก็วันนี้มามี เขาเรียกว่าเออเก็บความรู้หรือเขาเรียกว่า เครื่องมือและอุปกรณ์ในการเช็ค นะครับ ทองคำ นาค เงินและอื่นๆนะครับผม สำหรับที่เอ่อพวกวิธีดูทองดูอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญต้องมีคือเขาเรียกน้ำกรด กรดอ่อนเบาๆนะครับผม ก็หาซื้อได้ตามแอปพลิเคชันดังๆทั่วไปนะครับมีมีขายหมดนะครับผมแล้วก็หิน มีขายที่เดียวกันนะครับส่วนอันนี้คือเกลือเกลือก็เกลือครัวบ้านเราครับเกลือธรรมดาเกลือทะเลเกลืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูก่อนสำหรับเบาๆนะ สำหรับดูเดี๋ยวเราจะฝนไปด้วยกันเลยแล้วเรามันจะบอกเลยว่าอันไหนเป็นเงินอันไหนเป็น นาคหรือเป็นทองคำนะครับเขาจะระบุระบุออกมาเองด้วยด้วยสีนะครับผมเดี๋ยวผมจะถู ถูให้ดูก่อนนะครับ นี่ทองคำนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใกล้ๆนะครับอันนี้นาค นาคนะครับ นาคและเงินโอเค เงินนี่ถูเยอะๆได้เลยนะครับไม่เป็นไร โอ้ยจับไม่ค่อยถนัด เงินนะครับและอื่นๆหรือเป็น เอ่อ ทองเหลือง หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ทองแดง นะครับทองเหลืองทองแดงอะไรเงี้ยครับ ทองเหลืองทองแดงหรือว่าปีเนียมอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วผมจะให้เอามาสาธิตให้ดูกันนะครับ เอามาจะเอามาสาธิตให้ดูนี่ก็คือ อันนี้นะครับคือ ทองคำ นาค เงินและอื่นๆนะครับอื่นๆนี่จะคือทองแดงหรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับที่มันไม่ใช่ทองอ่ะเดี๋ยวมันมันมีวิธีดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ หยด น้ำกรดนะครับกรดอ่อนๆลงไป นะครับ ไม่ควร ไม่ควรเขาเรียกว่าอะไรนะ ดมมันด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นกรดเดี๋ยวผมจะหยอดไปที่ เออเขาเรียกอะไรนะทองคำก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหยอดที่ทองคำก่อน เยอะไปหน่อยนะครับ น่า นั่น และอื่นๆนะครับผม นะครับผม นะครับขออนุญาตจะ เอ่อ ซับมันออกหน่อยหนึ่งนะครับแต่เสร็จแล้วที่ซับออกเนี่ยห้ามห้ามห้ามทิ้งมั่วซั่วนะครับมันอาจจะทำให้ เด็กเล็กหรือว่าอะไรเนี่ยไปหยิบไปเช็ดไปอะไรนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะ นะครับวิธีดู เห็นควันขึ้นไหมครับหน่อยๆเลย นะครับก็คือมันกัดนั่นเองมันกัด นะครับส่วน อ่าเดี๋ยวเราจะบอกอธิบายก่อนนะครับถ้าเป็นทองคำเนี่ย สีเหลืองจะยังคงอยู่นะสีเหลืองจะยังคงอยู่ ส่วนนาคเนี่ยก็ยังอยู่ แต่จะออกเป็นโทนแดงๆหน่อยนะครับผมส่วน อันนี้เป็นเงินนะครับ เงินเนี่ยเราต้องเอาเกลือ โรยไปด้วย และอื่นๆ ก็โรยไปด้วยนะครับ และอื่นๆต้องโรยไปด้วย นะครับ แต่ดูสังเกตที่เงินนะครับเงิน เงินจะขึ้นเป็นวุ้นเลยเห็นไหมครับส่วนทองคำ กับนาค ผมจะโรยไปวิทยาทานด้วยเลยแล้วกันไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไร ส่วนเงินเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นวุ้นน่ะก็คือเงินเงินเนี่ยก็คือเงินแท้นะครับผมใช้ดูเบื้องต้นส่วนอันไหนที่ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองคำไม่ใช่อะไรเลย ไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับ ก็คือหยอดดูเบื้องต้นหาซื้อได้ตาม นั่นแหละแอปพลิเคชันดังๆไม่รู้เขาให้พูดเปล่าผมก็ไม่เคยรู้นะครับส่วนทองจะเห็นว่าเป็นทองเลยนะ เห็นไหมครับทอง ทองนะครับ ในทองนะครับ ทอง ทองแดงนะครับเอ้ยไม่ใช่ทองแดง นาคนะครับและ เงินจะขึ้นเป็นไข่เลย นะครับส่วน อีกอัน อื่นๆจะเป็นทองแดงหรือทองเหลืองไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ โอเคครับผมเนี่ยวิธีเช็คสำหรับเซียนพระที่เขาจะเช็คทองเช็คอะไรกันเขาจะเช็คแบบนี้แหละครับผมเพื่อดูว่า ถ้าเกรดคนสีทอง ทองคำเนี่ยถ้ามันทองจ๋าๆหน่อยก็จะเป็นทองเปอร์เซ็นต์ดีแต่ถ้าทองซีดๆก็จะทองเปอร์เซ็นต์ต่ำหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็จะออกมาโทนๆนาคโอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ